ฮารุมาเล่นกับแม่หน่อย กินให้อร่อยนะลูก ฮารุอยู่ไหนอะลูก เมียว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 ฮัลโหล เฮ้ยฮารุหายอะ
ให้ฉันชื่อฟูวะฟูวะ ฉันเกิดมาจากขนของเธอ ถูกหล่อหลอมจากส่วนลึกในจิตใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตา ถึงเราจะต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่ฉันคิดว่าเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้นะ มาเล่นกัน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 อยากเป็นเพื่อนด้วยมาเล่นกันนะมาเล่นกันมาเล่น ก็แค่อยากมีเพื่อนเล่นด้วย